สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รู้ทันอสรพิษประจำวันที่ 26 ธันวาคม 2568 นะครับ คืนนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดต 2 ดีลสำคัญนั่นคือเคเฟรนตูรามกับเฟเดริโกเคียซ่านะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตูรามก่อนแล้วกันนะครับ ไอเดียนี้เนี่ยครับก็คือเราจะนำดาวิเดฟรัตเตซี่เนี่ยไปแลกตัวกับเคเฟรนตูรามนะครับ ซึ่ง ยูเวนตุสนั้นเนี่ยชอบฟรัตเตซี่มากนะครับ เป็นลูชาโนสปาเลตตินะครับที่ต้องการเอาดาวิเดฟรัตเตซี่เนี่ยมาเสริมเขี้ยวเล็บให้กับยูเว่ปัญหาก็คืออินเตอร์นั้นก็ต้องการเคฟเฟรนตูรามด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งยูเว่เนี่ยได้ปฏิเสธข้อเสนอของอินเตอร์ไปแล้วนะครับ อินเตอร์มีการสอบถามไปครับว่า สนใจที่จะขายไหมนะครับ แล้วก็ทางยูเว่ก็บอกว่านี่เป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรนะครับ เจ้าตัวเพิ่งออกมาพูดเมื่อวานเขาบอกว่าเขามีความสุขดีอยู่แล้วนะครับ เขารู้สึกว่าเขาได้ลงเล่นในสโมสรที่พ่อเขาได้สร้างตำนานเอาไว้นะครับ ดังนั้นดีลนี้เนี่ยผมมองไม่ออกเลยว่าอินเตอร์จะไปเอาเคฟเฟรนตูรามมาได้อย่างไร แล้วก็เชื่อนะครับ เชื่อเหลือเกินว่าเคฟเฟรนเนี่ยถ้าไม่ได้มีเหตุบาดหมางแตกหักกันจริงๆเนี่ยเจ้าตัวก็คงจะอยู่ที่นั่นไปอีกนานนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นการซื้อแบบขาเดียวคือยูเว่เนี่ยน่าจ่ายเงินซื้อฟรัตเตซี่นะครับอินเตอร์ก็รอดูข้อเสนออยู่ครับตัวเลขที่อินเตอร์กำหนดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35-40 ล้านยูโรนะครับ ก็ต้องดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเชื่อว่ายูเว่นั้นสามารถ ซื้อด้วยเงินสดได้นะครับไม่น่าจะเป็นการยืมตัวนะครับก็คงซื้อขาดให้จบกันเลยในคราวเดียวนะครับส่วนจะผ่อนชำระอะไรไงเดี๋ยวดูเงื่อนไขกันอีกทีหนึ่งแล้วก็พูดถึงดีลของเฟเดริโกเคียซ่าซึ่งหลายคนกำลังรอฟังอยู่นะครับ เคียซ่าเนี่ยครับ อินเตอร์เนี่ยชอบมานานผอ.กีฬาเปียโรออซิริโอเนี่ยติดตามผลงานมาตั้งแต่สมัยอยู่กับฟิออเรนติน่าแล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัวเองเนี่ยครับ มีความเรียกว่า เป็นที่ชื่นชอบนะครับของคนอิตาลีนะจากความทุ่มเทจากความรักการเอาชนะของเขานะครับความเป็นมืออาชีพของเขาอย่างไรก็ตามครับผมอ่าน คอมเมนต์นะครับของแฟนบอลในต่างประเทศเนี่ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยผมว่า ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับคือมันออกมาเป็นลบหมดเลยครับคือเขาบอกว่า มันไม่มีเอสไตเนอร์ในระบบอะแล้วเอามาเล่นตรงไหนแล้วทำไมถึงไม่ไปซื้อกวินโต้ข้างขวาเพราะว่าเดนเซลดมฟรีเขาเจ็บไปนะฮะเนี่ยมันก็มีมาตั้งแต่ทำไมไม่เอาควินโต้ทำไมถึงไม่ซื้อกองหน้าที่เป็นกองหน้าจริงๆไปเลยนะครับหรือว่าเงินเนี่ยเอาไปซื้อกองหลังกับเรจิสต้าเขามองว่าแฟนบอลในต่างประเทศเขามองว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อเคียซ่าเลยครับแล้วก็บอกว่าเคียซ่านั้นมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เนืองๆนะดังนั้นเอามาทำไมการจ่ายเงินตรงนี้เราได้อะไรจากการลงทุนกับเคียซ่านะครับ ก็นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่แฟนบอลคิดกับสิ่งที่บอร์ดบริหารคิดนั้นอาจจะมีแง่มุมที่แตกต่างกันนะครับก็รอดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรในอีกไม่กี่วันข้างหน้าตลาดนักเตะฤดูหนาวก็จะเปิดขึ้นแล้วนะครับสวัสดีครับ